สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปสั้นนะครับโดยมดคนไร้นามนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมี เรื่องราวคลิปเกี่ยวกับปลากัดนะครับปลากัดจีนนะครับ โดยก็มีคำถามหนึ่งครับที่ถามว่าปลากัดจีน ถ้าไม่ได้มาจากจีน แล้วมาจากไหน นะครับ โดยคลิปนี้มีคำตอบนะครับก็คือปลากัดจีนจริงๆ ก็เป็นปลากัดที่เป็นพัฒนาสายพันธุ์มาจาก ปลากัดหม้อบ้านเรานี่นะครับ ที่เป็นตัวสีน้ำเงินใหญ่ๆนะครับ แต่ที่เรียกกันว่าปลากัดจีนก็อาจจะเกิดจากตัวครีบของปลากัดนะครับที่มีความสวยงามเหมือนงิ้วจีนนะครับ ก็เลย เรียกกันว่าปลากัดจีนมาตั้งแต่นั้นหรือเปล่า แต่กำเนิดจริงๆก็คือปลากัดไทยบ้านเรานี่นะครับ แต่ถือเป็นปลากัดที่สวยงามนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้ก็จะเป็นปลากัดจีนอวตารนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มๆก็ดูสวยงาม นะครับ ซึ่งเราก็หาซื้อแล้วก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามได้นะครับในบ้านเรา นะครับ จึงนำเรื่องราวเรื่องนี้มาฝากประมาณนี้นะครับสำหรับปลากัด ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ จากเส้นทางชีวิตตอบโจทย์มดคนไร้นามครับ สวัสดีครับ